วันนี้นะครับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับก็พาไปทดสอบนะครับตัวสเปค Ryzen 7 2700X นะครับ clock อยู่ที่ 3.7 จิกนะครับ Max Turbo Boost 4.3 จิกนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ 2 เกมกันเกมแรกนะครับเป็นเกม Call of Duty Warzone นะครับปี 2022 นะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ไปทดสอบนะครับ Battlefield V นะครับปี 2022 เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพลังตัว Ryzen 7 2700X 8 Core 16 Thread นะครับกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าพลังศักยภาพของตัวเจ้า CPU ตัวนี้นะครับ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
มาครับเกมแรกนะครับ PUBG นะครับ Battle Royale เดี๋ยวเรามาทดสอบ CPU กันครับกับ Ryzen 7 2700X 8 Core 16 Thread นะครับเดี๋ยวผมจะ Setting นะครับปรับค่าการทำงานนะครับ Resolution นะครับปรับเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ Quality ปรับเป็น Ultra เลยนะครับโอเคครับไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า CPU จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแค่ไหนยังไงกันนะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ครับตอนนี้เข้ามานะฮะอยู่ที่ตัวเกมแล้วนะครับ ปรับที่ Ultra นะครับกับ PUBG นะครับกับ PUBGSream Battle Royale นะครับ CPU นะครับ ทั้งหมด 8 Core 16 Thread นะครับทำงานอย่างสบายๆ ชิวๆเลยนะครับ นี่ฮะทำงาน 20% นะครับถึง 30% เท่านั้นเองนะครับกับเกม PUBGSream นะ เมกะเฮิรตซ์วิ่งอยู่ที่ 3,925 เมกะเฮิรตซ์นะครับ นี่ครับ นี่ฮะเฟรมนะครับ130 140 เฟรมเลยนะครับ กับ ปรับ Ultra นะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ขับการ์ดจอได้อย่างเต็มที่เลย 97 ถึง 100% ความร้อน 71 องศาเท่านั้นเองครับส่วนในส่วนของการ์ดจอนะครับแต่วันนี้นะครับเรามาดู CPU กันนะครับ CPU ทั้งหมด 8 Core 16 Thread นะครับชิวๆครับกับ PUBGSream นะครับ เล่นได้เหลือๆเลยนะครับกับเกม PUBG นะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไป ทดสอบนะครับ ตอนลงสู่พื้นดินดูนะครับ ว่า CPU จะทำงานแค่ไหนยังไงกันนะฮะกระโดดร่มครับ120 เฟรมนะครับนี่ สบายๆครับกับภาพ Ultra นะ นี่ครับ เหลือๆเลยนะ กับเกมนี้ PUBG นะครับ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทดสอบหลากหลายเกมเลยนะครับ เกมหนักๆเลยนะ ที่กิน CPU หนักๆเลยนะครับ ก็ ไปทดสอบกันนะครับ ได้เฟรมสูงมากๆเลยนะเนี่ย ปรับ Ultra นะครับได้อยู่ที่ 87 88 เฟรมนะครับ แล้วแต่บางฉากนะครับ บางฉากก็ขึ้นไปถึง 100 เฟรมเลยนะ นี่ฮะ ขึ้นไปถึง 110 115 เฟรมเลยนะครับ ลื่นๆครับ กับ PUBG นะ มาทดสอบ CPU ให้ชมกันนะครับ วันนี้ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับว่านี่ฮะภายในตัวบ้านนะครับ ทำ CPU ทำงานอยู่ที่ 20-30% เท่านั้นเองนะ ถือว่า สบายๆครับ อย่างนี้ เล่นได้ทุกเกมอย่างแน่นอนนะ PUBG สบายนะฮะ เกมอื่นก็สามารถเล่นได้สบายแน่นอน เดี๋ยวเราไปลองหลากหลายเกมกันเลยนะครับ วันนี้ นี่ฮะ ลื่นๆนะครับ อยู่ภายในตัวบ้านนะครับ 80 เฟรมนะ PUBG Battle Royale นะครับ นี่ครับ 8 Core 16 Thread กับ Ryzen 7 2700X นะครับ ลื่นๆ สบายๆ เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปที่ผมจะไปทดสอบนะครับ ก็เป็นเกม Call of Duty Warzone นะฮะ ถือว่ากินสเปค CPU ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะ กับ Warzone นะ ส่วน PUBG ผมให้ผ่านครับเล่นได้นะครับ สบายๆเลยนะ กับเกม PUBGSream Battle Royale นะครับ นี่ 85 90 เฟรม โอ้โห ลื่นๆ นะครับ เล่นได้ชิวๆเลยนะครับ เกมนี้ นี่ฮะ โอ้โห นะครับ ถือว่า CPU ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ การ์ดจอทำงานอย่างเต็มที่ครับ 99-100% CPU ทำงาน 20-30% เท่านั้นเอง นะครับ นี่ฮะ โอ้โห โดนยิงครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับ กับ Call of Duty Warzone เดี๋ยวไปชมกันครับว่า CPU Ryzen 7 2700X ตัวนี้นะครับ จะ ไหวไหมนะครับทำงานได้อย่าง เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ กับ Call of Duty Warzone กับเกมต่อไปครับ มาครับ เข้ามาที่ Warzone แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะเซตค่านะครับ มาฮะ Option นะครับ ไปที่กราฟิกนะครับ Resolution นะครับ ปรับเป็น 1920 นะครับ คูณ 1080 นะ นี่ฮะ นะครับ แล้วก็ Quality นะครับ ปรับเป็นระดับ High ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการทำงานนะครับของ CPU นะฮะ จะไหวแค่ไหนยังไงกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วครับ กับ Call of Duty Warzone ครับ โอ้โห CPU ทำงานอย่างชิวๆเลยนะครับ ทำงานอยู่ที่ 20-30% เท่านั้นเองนะครับ กับ Call of Duty Warzone นะ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.7 GHz Max Turbo Boost 4.3 GHz เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โห ลื่นๆครับ สบายๆครับ กับ Call of Duty Warzone นะครับ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ 98% นะครับ ความร้อนอยู่ที่ 69 องศาเท่านั้นเองนะครับสำหรับการ์ดจอ อุณหภูมินะครับของ CPU ก็ 56 องศาเท่านั้นเองนะ อุณหภูมิ CPU นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็กินแรมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ 12 จิกเลยนะครับ กับเกมนี้นะครับ CPU นะครับ 8 Core 16 Thread กับ Call of Duty Warzone สบายๆครับ นี่ฮะ ผมเล่นให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ กับเกมนี้นะครับ เกมนี้นะครับก็กินสเปค CPU ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ กับการ์ดจอนะ เนี่ย ไปครับ เนี่ยฉากกระโดดร่มครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่นจริงครับ ตอนลงสู่พื้นนะครับ จะได้กี่เฟรมนะ นี่ ไปฮะ อันนี้ Quality ปรับระดับ High เลยนะ ก็คือปรับสุดนะครับ ปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห โดนยิงจนได้ครับ นี่ฮะ Quality ปรับสุดทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ 70-80 เฟรมนะ โดยประมาณนะครับ CPU ก็ทำงานชิวๆครับ 20-30% เท่านั้นเองนะครับ ตัว 8 Core 16 Thread นะครับ ของทาง Ryzen 7 2700X นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.7 จิกนะครับ Max Turbo Boost นะครับ อยู่ที่ 4.3 จิกนะครับ ตัวนี้นะ นี่ฮะ ลื่นๆครับ สบายๆครับ กับเกมนี้ โอ้โห เล่นได้ชิวๆเลยนะครับ นี่ฮะ 70 เฟรม 80 เฟรมนะครับ ลื่นๆนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะ CPU ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ชมกันนะครับ กับการทดสอบ CPU ในครั้งนี้นะครับ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ โอ้โห ลื่นๆครับ กับเกม Call of Duty Warzone นะครับ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ ลื่นมากๆนั้นเนี่ย ชิวๆนะ CPU ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมให้ผ่านเลยฮะ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ สเปคที่ทดสอบในวันนี้ก็เป็น Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ อยู่ที่ 3.7 จิกนะครับ Max Turbo Boost 4.3 จิกนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โดนแล้วฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเกมต่อไปกันเลยนะครับ เรามาดู Battlefield V กันบ้างครับ ปี 2022 นะครับ กับ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะ นี่ฮะ ผมเล่นให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เกมนี้ถือว่ากิน CPU ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัว 2700X ตัวนี้ก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ ทำงานอยู่ที่ 25% ถึง 35% นะครับ ตัว CPU นะ โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ กับ CPU Ryzen 7 2700X 8 Core 16 Thread ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูฉากต่อไปกันครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันครับ มาครับกับฉากรถถังนะครับ ฉากรถถัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ frame rate ที่ได้นะครับอยู่ตอนนี้วิ่งอยู่ที่100 เฟรมขึ้นนะ นี่ฮะ120 เฟรมนะครับ กับฉากรถถังนะ ถือว่าทำเฟรมออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ กับ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับกับฉากรถถังนะครับ เล่นได้สบายๆเลยนะครับกับ CPU ตัวนี้นะครับ ทำงานอยู่ที่ 25-35% เท่านั้นเองนะครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX 1060 6 GB นะครับที่จับคู่กับ Ryzen 7 2700X นะครับ 8 Core 16 Thread ตัวนี้นะครับ เล่นได้สบายๆครับกับเกมนี้นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่อยากอัปเกรดการ์ดจอคอมพิวเตอร์นะครับก็ปรึกษานะครับกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับก่อนได้เลยนะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่ฮะยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็จะมี CPU ตัวใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการ์ดจอตัวใหม่ๆมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์ก็กราบลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับในวันนี้ก็ทดสอบ 2700X ไปแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเล่นได้ทุกเกมอย่างแน่นอนเมื่อกี้ทดสอบไปให้ดูกันแล้วนะครับโอเคครับยังไงกราบลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ